ขอเสียงต้อนรับกันหน่อยได้ไหม กัลยาณวัฒน์จ๋า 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 วันนี้พร้อมที่จะสนุกด้วยกันไหม พร้อมที่จะร้องเพลงไปด้วยกันไหม สัญญานะว่าสิบอทิมกัน สัญญาเปล่า นี้ดีกว่าเรามาทดสอบกับเพลงต่อไปก่อนดีกว่า มาดูว่าวันนี้เด็กกัลยาณวัฒน์รักเราจริงหรือเปล่านะครับผมอ๋อมีโรงเรียนอื่นด้วยนี่ ขอนแก่นวิทย์ เฮ้ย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  สบายดีนะครับน้องๆ มีแก่นนครป่ะเนี่ยไม่มี อะไรนะเขาพูดว่าอะไร ขามแก่น อ้าวไม่ใช่อะไรอ่ะบอกพี่หน่อยนั่นอะไร บางทีอ่ะพี่ก็อาจจะแก่ไป <laughs> หูพี่คงไปไม่ถึง เดี๋ยวนะไม่รู้ว่านั่นโรงเรียนอะไรหนูอยู่จังหวัดเดียวกันป่ะลูก วัดกลางเหรอ อ๋อวัดกลาง ฮะ ขอนแก่นมิตร2อะไรนะ
มันจาศึกษา
ท่านโทษนะถ้าน้องจะพูดชื่อโรงเรียนบอกเพื่อนหยุดกรี๊ดแป๊บนึงพี่ก็ไม่รู้ว่าอะไรเอาจริงชื่ออะไรนะขอคนเดียว
มันจาศึกษาค่ะ มันจาศึกษา
มันจาศึกษา โอ้หูพี่ก็ไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ย วันนี้เอาเป็นว่าเรารู้จักกันหมดแล้วนะฮะหลายๆโรงเรียนเดี๋ยวมาร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะครับเชื่อว่าน้องๆทุกคนร้องได้ใครวันนี้ร้องดังขอให้ สอบครั้งนี้ได้เกรด 4กันทุกคน ใครที่ยังไม่ได้มีแฟนขอให้ได้แฟนหล่อ แต่ขอน้อยกว่าพี่นิดนึง หลายคนบอกว่าถ้าหล่อน้อยกว่าพี่นี่ไม่ใช่คนแล้วนะคะ เพราะพี่ก็ไม่เหมือนคนอยู่แล้วค่ะ อย่าว่ากันอย่างนั้นอ่ะเพลงต่อไปเลยดีกว่าครับผม please ครับผม รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็มีเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไง ที่คนต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้จะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดจะอยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เรา เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ว่า ก็รักเธอไปแล้วทั้งใจรู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป อยากจะขอร้องเธออีกครั้งบอกรักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดทำใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ ใครที่รักเขาแต่เขาไม่ค่อยรักเรามีไหม เพราะฉะนั้นต้องร้องดังๆนะ รู้ระหว่างเรานั้นมีบางอย่าง ฉันรู้ว่าใจหนึ่งเธอก็ยังมีฉัน รู้ทุกครั้งที่เรามองตายิ่งทำให้ใจของเธอสั่น ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นมันคือเรื่องจริง ทำไมว่าเพราะว่าฉัน รัก ก็รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป ขอร้องไว้แต่อยากจะ ตะโกนให้เขาได้ยิน จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ที่เป็นใคร ที่เธอมี ฉันจะดูแลเธอให้ดี ตามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมัน แค่ เธอ ยังมีแค่เธอเธอเธอ พร้อมกันโปรด ตะโกนให้เขาได้ยิน รักเขามากก็ตะโกนดังๆ รักฉันรักฉันเธอนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว ที่กับใครที่เธอมี ฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดี ทำใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันมันมี แค่ เธอ ยังมีแค่ เธอ